คำชะโนด ประตูระหว่างโลก มีสถานที่หนึ่งในเมืองไทย ที่แม้จะมีคนเข้ามาเป็นหมื่นในแต่ละวัน แต่กลับไม่มีใครกล้าอยู่ค้างคืน ไม่มีที่พัก ไม่มีใครอนุญาตให้กางเต็นท์ และไม่มีใครอยากท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น ที่นั่นคือคำชะโนด กลางป่าในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีเกาะลอยน้ำเล็กๆ อยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงล้อมรอบ ต้นไม้ที่คนท้องถิ่นเรียกว่า ต้นชะโนด ใบคล้ายปาล์ม ลำต้นสูงเพรียว ลมพัดเมื่อไหร่ เสียงใบจะเสียดสีกัน ดังราวกับเสียงกระซิบ ชาวบ้านเชื่อว่า ต้นไม้พวกนี้ปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนที่ถูกเรียกกันมานานว่า เมืองพญานาค ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ตำนานเล่าว่าพญาศรีสุโธ พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง ได้เกิดความขัดแย้งกับเจ้าปู่ไก่สอนราช ผู้เป็นกษัตริย์มนุษย์ที่ครองนครบริเวณนั้น แต่แทนที่ทั้งสองจะรบกันจนบ้านเมืองล่มสลาย พญานาคและเจ้าปู่ตกลงกันว่า จะไม่ทำสงคราม แต่จะแบ่งเขตแดนกันชัดเจน มนุษย์อยู่ฝั่งหนึ่ง พญานาคอยู่ฝั่งหนึ่ง จุดกึ่งกลางที่ตกลงกันก็คือ เกาะคำชะโนด ตั้งแต่นั้น คำชะโนดจึงกลายเป็นทางผ่านระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น แต่บางคนก็รู้สึกได้ แม้จะมีผู้คนมากมายเข้ามาสักการะศาลเจ้าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะ แต่สิ่งที่หลายคนสัมผัสคือบรรยากาศที่แปลกประหลาด บางคนบอกว่า พอข้ามสะพานเข้ามาในเกาะ จะรู้สึกว่าคลื่นอากาศเปลี่ยนไป อุณหภูมิลดลง เสียงภายนอกเงียบหาย ราวกับเข้าอีกโลกหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวหลายรายบอกว่า เห็นเงาลางๆของหญิงสาวในชุดไทยเดินอยู่ลึกเข้าไปในป่า แต่พอเข้าไปใกล้ กลับไม่มีใคร บางคนถ่ายรูปตอนกำลังไหว้เจ้าปู่ แล้วได้เงาคล้ายงูยักษ์ล้อมอยู่ด้านหลัง นักข่าวบางช่อง เคยเข้าไปถ่ายรายการช่วงใกล้ค่ำ ทั้งทีมงานรู้สึกเหมือนถูกเฝ้าจากบางสิ่งที่อยู่ในป่า ต้นไม้พลิ้วไหวทั้งที่ไม่มีลม แต่เหตุการณ์ที่เล่าขานกันมากที่สุด คือเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่มากับครอบครัวในช่วงสงกรานต์หลายปีก่อน เธอหายตัวไปในป่าคำชะโนดตอนเดินตามขบวนบวงสรวง เจ้าหน้าที่ระดมค้นหาทั้งคืน แต่ไม่พบ แต่ตอนรุ่งเช้า เธอเดินออกมาจากหลังต้นชะโนดใหญ่ และพูดเพียงว่า คุณปู่ พาไปดูเมืองของท่าน ใต้น้ำมีวังทองสวยมาก คนในครอบครัวขนลุกทุกคน และตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครพาเด็กเล็กเข้าไปลึกเกินแนวศาลอีกเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดผู้คนคือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในเกาะ น้ำใสเย็นตลอดปี ไม่เคยแห้ง ไม่เคยขุ่น เชื่อกันว่าเป็นทางเชื่อมกับโลกบาดาลของพญานาค ในวันสำคัญ เช่น วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด จะมีผู้คนเห็นรอยพญานาคขึ้นจากน้ำ หรือเห็นฝูงปลาเล็กๆว่ายเป็นวงกลมเหมือนกำลังทำพิธีบูชา บางคนที่มีญาณบอกว่า เคยเห็นงูยักษ์เงาสีเขียวทองเคลื่อนไหวผ่านตาแวบเดียวใต้ผิวน้ำ ชาวท้องถิ่นไม่เคยล้อเล่นกับคำชะโนด แม้จะอนุญาตให้สักการะ แต่ห้ามลบหลู่ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามเก็บใบไม้ ดิน น้ำ หรือหินกลับออกมาเด็ดขาด เคยมีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง เข้าไปถ่ายสารคดี และเผลอเก็บใบชะโนดกลับมาเป็นที่ระลึก คืนนั้นทั้งห้องพัก ได้ยินเสียงคนลากโซ่ข้ามเพดาน เสียงหายใจแรงเหมือนงูฟ่ออยู่ข้างหู พวกเขารีบกลับมาคืนใบชะโนดในวันรุ่งขึ้น พร้อมขอขมาด้วยเครื่องบูชาเก้าอย่าง เสียงทั้งหมดก็หายไป ไม่ว่าเรื่องเล่าทั้งหมดจะเป็นตำนานจริง หรือเพียงภาพฝันของคนศรัทธา แต่คำชะโนดยังคงเป็นที่เดียวในเมืองไทย ที่มีทั้งมนต์ขลัง ศรัทธา และความลี้ลับรวมอยู่ในจุดเดียว ทุกคนที่ไป ต่างมีประสบการณ์ของตัวเอง บางคนได้เลขเด็ด บางคนเห็นสิ่งลี้ลับ บางคนได้แค่ความสงบทางใจ แต่ไม่มีใครกลับออกมาโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเลย และนี่คือ ป่าคำชะโนด ดินแดนลอยน้ำ ที่ว่ากันว่า เมื่อคุณก้าวข้ามสะพานไม้ไป ไม่ได้มีแต่คุณเท่านั้นที่มองเห็นพวกเขา แต่พวกเขาก็เห็นคุณเช่นกัน